ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ คลิปนี้เป็นฮานอยพิเศษนะครับของวันที่ 7 นะครับ ผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ4 กับ 7 นะครับ นี่นะครับ4กับ 7 นะครับ ลอง 9 ครับ ลอง 9 นะครับ จับคู่ นี่ครับชุดเจาะนะครับ ชุดเจาะมี 54 57 59 แล้วก็ 04 07 09 94 97 นะครับ แล้วก็กัน ตัวกันก็มี 82 83 86 นะครับ เห็นนะครับครับ เราก็จะไปต่อ ฮานอยปกติกันเลยนะครับฮานอยปกติของวันนี้นะครับ ให้ วันที่ 7 นะครับ ให้ ไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ 0 นะครับ กับ 5 นะครับ ไม่มีชุดรองครับ <laughs> แต่มีชุดกันนะครับ <laughs> ครับ ชุดเจาะมีนี่นะครับ ชุดเจาะมี 06 09 แล้วก็ 30 0 03 01 56 59 53 51 นะครับ ตัวกันนี่นะครับ ชุดกันกันมี 69 63 6 93 แล้วก็ 61 91 ครับ เราจะไปต่อกันเลยนะครับ ดูทันไหมเอ่ย <laughs> ครับฮานอยปกตินะครับ ของวันนี้นะครับฮานอยปกติของวันนี้ก็ อุ้ย นี่นะครับ ฮานอย VIP ของวันที่ 7 นะครับ ผมให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัวเลข วิ่งรูดคือ 1 กับ 7 นะครับ ครับ แล้วก็มีชุดเจาะชุดกัน ก็ต้องเอาไปเลือกกันนะครับ <laughs> มีเข้ามีหลุดนะครับ ครับ มี 13 ชุดเจาะนะครับ มี 13 14 10 แล้วก็ 73 74 70 แล้วก็ 3 23 24 20 นะครับ อันนี้เป็นชุดเจาะนะครับชุดกันของ VIP นะครับ ฮานอย VIP ครับ แล้วก็ขอเวลาท้ายคลิปสักเล็กน้อยนะครับ ครับ ทวนของเมื่อวานหน่อยครับ เมื่อวานนี้ก็ ผมให้ ฮานอยพิเศษ 6 กับ 9 นะครับ ก็ เข้าวิ่ง6นะครับจับคู่เจาะก็เข้า6นะครับ6 6 3ตรงนี้นะครับนี่นะครับนี่เห็นนะครับ6 3เห็นนะครับชุดเจาะนะครับชุดกันไม่เข้านะครับ ครับแล้วก็ ฮานอย ต่อของ VIP ผมก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับก็คือตัววิ่งตัวรูดก็คือ4กับ6นะครับ มันไปเข้า4 3ชุดเจาะไม่เข้าชุดกันก็ไม่เข้านะครับหลุด ก็เข้าตัววิ่งอย่างเดียวครับตัววิ่งตัวรูดนะครับนี่นะครับ <coughs> แล้วเราก็จะต่อกันไอ้นี่เลยนะครับ ของ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของเมื่อวานนี้ ก็ให้วิ่ง ให้ ไว้เป็นแนวทางตัววิ่งตัวรูดก็คือ3กับ8ก็เข้า8นะครับนี่ <laughs> นี่นะครับ8แล้วจับคู่ก็เข้านี่นะครับ <laughs> จับคู่ก็เข้าตัวเจาะนะครับตัวนี้นะครับนี่ ตัวกันไม่เข้านะครับหลุด ครับแล้วเดี๋ยวเย็นนี้เรามาลุ้นกันนะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับเฮงๆ